สวัสดีค่ะ มีสาระดีๆ มานำเสนอ วิธีเช็คว่าเราเคยเดินทางไหนบ้าง Google Map บอกคุณได้ ปกติการเดินทางของแต่ละคนก็มีเรื่องราวอยู่แล้วว่าเคยไปไหน ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศบางคนใช้ Google Map ในการบอกทางอยู่ และถ้าคิดถึงเวลาเก่าๆ ก็มักจะหยิบมาดูแต่รู้หรือไม่มีฟีเจอร์หนึ่งย้อนรำลึกถึงเวลาเก่าๆ ในการเดินทางได้ วันนี้สนุกไฮเทคจะมาบอกคุณว่า Google Map สามารถย้อนดูการเดินทางที่ผ่านมาอย่างไร วิธีดูไทม์ไลน์ย้อนหลังของคุณ Google Map สำหรับแอป Google Map บนมือถือ Android iOS เปิดแอป Google Map แตะที่รูปโปรไฟล์ของคุณที่มุมบนขวา เลือกเมนูไทม์ไลน์ของคุณ Your Timeline คุณจะเห็นแผนที่และรายการสถานที่ที่คุณเคยไปในวันนี้ คุณสามารถเปลี่ยนไปดูวันอื่น ๆ เดือน หรือปีที่ผ่านมาได้โดยใช้แท็บด้านบน สำหรับบนคอมพิวเตอร์ เว็บไซต์ Google Map เข้าไปที่เว็บไซต์ Google Map คลิกที่เมนู สัญลักษณ์ขีดสามเส้น ที่มุมบนซ้าย เลือกไทม์ไลน์ของคุณ Your Timeline หรือคุณสามารถเข้าไปที่ลิงก์นี้โดยตรง google.com/map/timeline รูปแบบที่คุณเลือกได้ หลังจากที่รู้ว่าเข้าไปดูประวัติการเดินทางอย่างไร แล้วรอบนี้เรามาดูว่าสามารถแยกการดูแบบไหนได้บ้าง ดูรายวัน สามารถเลือกดูเป็นรายวันได้ว่าไปที่ไหนมาบ้างและใช้เส้นทางไหน ดูภาพรวม ดูภาพรวมเป็นรายเดือนหรือรายปี เพื่อดูว่าเมืองหรือประเทศไหนที่คุณไปบ่อยที่สุด แก้ไขข้อมูล หากพบว่าข้อมูลสถานที่หรือเวลาไม่ถูกต้องคุณสามารถแก้ไขหรือลบข้อมูลนั้นๆ ได้ จัดการประวัติตำแหน่ง คุณสามารถเข้าไปตั้งค่าเพื่อเปิด ปิดหรือสั่งลบประวัติตำแหน่งทั้งหมดหรือบางส่วนได้เพื่อความเป็นส่วนตัว อย่างไรก็ตามฟีเจอร์นี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อคุณได้เปิดใช้งาน ประวัติตำแหน่ง Location History ในบัญชี Google ของคุณไว้ล่วงหน้าเท่านั้น หากคุณปิดไว้ Google Map จะไม่สามารถบันทึกข้อมูลการเดินทางของคุณได้นะ ครั้งหน้าสนุกไฮเทคมีทิปส์และเทคนิคอะไรอย่าลืมติดตามกันต่อ น่าลองใช้มากเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ